เฮ้ยเรายอมเหรอไอสัตว์ฮัลโหล
มีคนเห็นด้วยด้วยวะ
ลุงขับครับอันเนี้ย
ไม่เรายอมปะ เหมือน JK ไหม
ขอบล้อโยโกอ่ะ เนี่ยในรถมาก็ดี
ไทยคนเดียวเนี่ย
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอางี้ไหม กูมีวิธีหนึ่งเว้ยจะเล่นงาน JK มานี่มานี่มานี่ กูมีวิธีหนึ่งที่จะเล่นงาน JK มึงต้องทำให้อำนาจอะแตกเว้ย กูอยากรู้สภาพเหมือนกันนะ มันจะมีความอำนาจตอนนี้ไอ้เหี้ยจุกใช่ไหมกูสั่งงานไอ้จุกว่าต้องไม่มีคนชอบไอ้เหี้ยจุกแน่นอนเว้ย มึงเข้าปะ เราต้องไปปั่นหัวอีกคนนึงอะไอ้ธงไอ้ไทยเหี้ยอะไรก็ได้กูก็อยากรู้สภาพ
G G L G L G
G G เออ G G G ได้ G ได้ ตะกี้เหี้ย G อยู่ตะกี้ไม่ใช่เหรอ
ลุงนะลูก
เหี้ยมันไปล่าใครกันแน่วะไอ้สัตว์
อยู่ไหนวะน่ะพี่ มันอยู่ไหนวะน่ะ
ดูไม่ออกดูไม่ออกจะอยู่แถวนี้แหละ
อยู่เลเวลเปล่าอยู่ตรงไอ้ทางขึ้นเลเวลเปล่าตรงเนี้ยตรงหออ่ะหอลอยฟ้า
เออต้องก่อลอยฟ้าได้ป่ะ ถ้าเม้งถ่าย
เออใช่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  นี่กูเห็น JK อยู่ไม่ใช่เหรอเหี้ย G ตะกี้เนี่ย
เห็นแต่ไทย
เห็นไอ้ G ด้วยตะกี้ G พูด
ไม่โทรอ่ะ
ไม่มีเบอร์
ข้างในคนนึงข้างในคนนึงข้างในคนนึง
แป๊ว
ทำเนียนไปยืนฟังกัน
นี่สิ
รวย
โอเค ขาดเพชรฟ้าพี่มีเพชรฟ้าไหมอ่ะ
ไม่มีพี่ไม่ได้ทำเลย
ผมประกาศแล้วไม่มีใครขายเลยอ่ะใครก็ตีกันอ่ะ
ใครตีกันอ่ะ
ไปดู
ใช่
ใครตีกันอ่ะ
ไม่รู้ว่าเอาชมรมคนอาวุธไม่ถึงพวกข้า เริ่มตีกันอยู่ในรถ อันนี้เขาทดลองกันอยู่ว่าชมรมเนี้ย
อ๋อ ไปเร็วถอยก่อน
นี่ไปไหนคนเดียวไม่เป็นแล้วเหรอ
ถอย
ถูก
ถอยก่อน
1019
ดูดิว่าจะเปลี่ยนดักแชทปะไอ้แจ็คเราโทรหาไอ้เฮียจีดิเราปั่นหัวไอ้เฮียจีดิ
ไม่มีเบอร์จีครับ
รวมบ้านเฮียอะไรเยอะแยะวะไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยขยันประชุมเหี้ยไอ้เหี้ยเนี่ย ประชุมเป็นนักธุรกิจเลยไอ้เหี้ย
เออจริงจริงพี่เด็จริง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 
ไอ้เหี้ย
รวมอยู่นั่นแหละ
เนี่ยแกออกมาละสี่ครั้งแล้วมันรวบรวมเนี่ยเรียกรวมเนี่ยไอ้เหี้ย คนในแก๊งน่าจะแบบหมั่นอยู่
เสาร์อาทิตย์อีกแล้ววะเนี่ยไอ้เฮียทำตัวเป็นเสาร์อาทิตย์เนี่ยมึง
ไม่เหรอวะ
ลุง ผมขอรีตอมอแป๊บนึงได้ปะ
เอาเดี๋ยวเฮ้ยกูมีไอ้แจ็ค
มันบั๊กอะ
747589 747589
ต้องแอบหลบไปหน่อยไหม หลบตรงโขดหินหน่อยไหม
ฮัลโหล ฮัลโหลไอจี ฮัลโหล ฮัลโหลครับ มึง กูรู้แล้วว่ามึงอ่ะก็ไม่ได้ชอบที่เฮียจุกมันขึ้นมาเป็นคนนำหรอกใช่ปะ ทำไมอ่ะ เอางี้ไอจีงั้นมึงก็ขึ้นเป็นบอสคนที่สอง แบ่ง คือมึงก็ดึงคนที่อยู่กับมึงอ่ะ มาไว้กับมึงสักหน่อยคนกูว่ามีอยู่แล้วพวกเพื่อนมึงอ่ะ มันฟังมึงอยู่แล้ว มึงก็ขึ้นเป็นบอสคู่กับมันอ่ะเพื่อแล้วมึงคิดดูว่าใครมันจะอำนาจเยอะกว่ากัน มึงก็ทำอำนาจตรงนั้นให้มันเยอะ
มึงก็บอกดิไอ้เหี้ยว่าเบอร์แก๊งเบอร์เกอร์อะไอ้สัตว์
แก๊งเพราะแก๊งควีนอ่ะแก๊งเบอร์เกอร์เขามีพระคุณกับเราไงเรื่องบ้านเรื่องรถประมูลที่อะไรเงี้ย
ใช่มึงจะตีว่าผู้มีพระคุณเหรอไอ้สัตว์
งั้นมึงก็หาคนที่เห็นด้วยกับมึงอ่ะมาอยู่กับมึง งั้นมึงก็ดึงมันมาอยู่กับมึงตอนเนี้ย
มึงก็แอบประชุมเลยไอ้เหี้ยว่า
มึงประชุมดิ
พวกมึงจะตีกันเหรอไอ้เหี้ยผู้มีพระคุณน่ะไอ้สัตว์
เออเนี่ยมึงลองเรียกประชุมมาที่บ้านสักครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วมึงก็คุยแล้วมึงก็ ไปตีควีนหมดแล้วเหรอ แล้วมึงอ่ะ เออแล้วทีเนี้ยถ้ามันตีควีนเสร็จมันน่าจะกลับมารีลอดอ่ะ มึงก็ลองเรียกประชุมดู
แล้วนี้บ้านจะแตก
ทำทรงเหรอ ทำ คือมันแจกเลยอะมันซื้อใจอ่ะมันเอาเงินซื้อคนเหรอ
เหี้ยเอากันซื้อคนไอ้สัตว์ เหี้ยได้จัด
อ๋อแจกตังค์คนในแก๊งด้วยเหรอ โอ้โห ตอนนี้มันกำลังไปบ้านควีนใช่ปะ
ไปเอาก่อน ไปเอาก่อนลุงไปเอาก่อน
อะไรวะ จะกระทืบลุงเหรอ
เฮ้ย ไอ้ก้อนลุง
กูไม่สนหรอกพอไม่ใส่ชุด JK แล้วกูยังไงก็จะเอา
นี่ไงนี่เหี้ยเดี๋ยว
โอเค
ถามพี่ดิ
โอเค
เดี๋ยวคุยกับพิกดิคุยกับพิกดิ
ได้ได้
เว้ง เว้ง
ใครเรียกวะอยู่ไหนนี่
เว้ง
ในรถ
ว่าไงเอ่ย
ครูพิงพอใจเหรอที่จุกเป็นหัวหน้าแก๊งสั่งพิงเนี่ย
ไม่ได้ไปฟาร์ม
เดี๋ยวนี้พวกมึงจะตีผู้มีพระคุณกันแล้วเหรอวะไอ้เหี้ยใจคอผิดกันจังวะ
ตีกันเรื่องอะไรไม่รู้เลย
เอาเหรอ เจนี่ไม่รู้เหี้ยอะไรอยู่แล้ว ถามผิดคน
มันไปบ้านควีนนะครับตอนเนี้ย
ไปดูดิ
ร้านเรา
เหี้ยจุกผู้ยึดอำนาจ เหี้ยมันใจคนมันเปลี่ยนไปเร็วขนาดนั้นเลยเหรอวะไอ้สัตว์
จุกพร้อมนำทัพจีจี้พร้อมเป็นกำลังซับ
<laughs> เปลี่ยนเพลงเลยเหรอ
อุ้ย เฮ้ย
อะไร
ไม่สู้เลยอ่ะ
ใคร
เอ้ยสู้นี่หว่าสู้นี่หว่าสู้อยู่นี่หว่า
อุ้ยเชี่ย เอาว่ะยุจุกว่ะเชี่ยทุบมาข้าวตัวเอง
เฮ้ยเรายอมเหรอไอ้สัตว์ฮัลโหล
มีคนเห็นด้วยด้วยว่ะ
ลุงขับครับอันเนี้ย
ไม่เรายอมปะ
ครับ ผมไม่ยอม
รู้แล้วแต่ลุงอ่ะ
ไม่มันเกินไปแล้วนะผมว่ามัน
ก่อน
ยอมเอาดิ
หายตีดิไอตีอยู่ไหนวะชุบไปตีดิ ชุบไปตีดิตีอยู่ไหนอะ ไม่ได้ตีปะ
ลุงไม่เจอผมหาอยู่
เคลียร์วุฒิด้วยนะครับ
ชุบ
ไม่ปล้นแล้วนะ
ชุบควีนเลยครับแล้วก็ชุบควีนครับชุบควีนคนหนึ่งเนี่ย
อะไรคือเจ้าบ้านมั้งอะผมไม่รู้
เจ้าบ้านเนี่ยสีขาว
ชุดนอกชุดนอกเจ้าบ้านชุดนอกเจ้าบ้านชุดนอกครับ
อ๋อชุดนอกเหรอ
ไอ้ตี
ของจริงอ่ะ
หมอ เอาชุดนอกเอาชุดนอกเข้าบ้าน
ของจริงอ่ะ ของจริงอ่ะ
ชุดนอกเข้าบ้านครับเอา JK กลับโรงพยาบาล
ลุงโคตรบ้าพี่
ชุบไอ้นี่ก่อนครับเขาชุบเจ้าบ้านก่อนได้ไหมเผื่อเจ้าบ้านจะแจ้งความครับ
มันต้องให้เขาคนที่เหลือนี่ครับมันชุบก่อน
เนี่ยผมเหลือ
เนี่ยครับก็ผมเนี่ย
อ๋อแจ้งใช่ไหม
ชุบเจ้าบ้านก่อนนะครับก็เจ้าบ้านชนะเนี่ยครับ
แจ้งความป่ะ
แจ้งครับแจ้ง
แจ้ง
เรียบร้อย
ไปแล้วไป
ชุบเจ้าบ้านได้เลยชุบเจ้าบ้านได้เลย
ลุงเมื่อกี้โคตรสวยอะผมแทงเตแล้วลุงตีล้มแบบล้มคู่อะไอ้เหี้ยช็อตนั้นโคตรบ้า
เย่ผมรู้แล้วชายชุดดำ
แทงเตไปหาลุงอะแล้วแบบลุงเอาไปสองเลยอะ
JK ที่อยู่นอกบ้านที่นอกปูนเนี่ยเอาไป
เขาใส่หน้าปิดหน้าปิดตาเลย
นอกปูนนะเดี๋ยวในปูนให้ตำรวจเขาเอาไปก่อน
ห่อเลยห่อเลย
สี่คนนี้อยู่ควีนไหมครับสี่คนนี้อยู่ควีนไหมครับ
ไม่เกี่ยวกับชุบเลย
ต้องกวนถอดหน้ากากได้ไหมครับ
ได้
โอเครู้แล้วว่าใคร
แต่ลุงเขาพักร้อนเขาไม่เกี่ยวข้องแล้วนะ
โอเค
บ้านแม่ผมครับอันนี้บ้านแม่ผม
โอเคครับโอเคโอเค
ผมมาปกป้องผู้มีพระคุณสำหรับผมครับ
โอเคครับ
ครับ
ชัดเลยพี่มือปืนรับจ้าง
ดูทรงแล้ว
ไป
ฆ่ามืออาชีพ แก๊งเสือโคร่งดูทรงแล้ว
คาชิมะไง
ใส่หมดไม่สนโลก
เรามีเรื่องกับปีศาจแล้ว
เอาอีกแล้ว นครบาลไม่พอเอาอีกแล้ว
ตอนแรกผมนึกว่ามันชนะแล้วนะตอนนี้กูล่วงไปอ่ะไอ้เหี้ย ใจแป้วเลย
พวกกูทำมานานพวกกูเฟียอยู่แล้วเป็นธรรมดาฝ่าเฟว่าชิวันในคลายเชื่อมึงแล้วเป็นศพว่าชิ gonna die เชื่อมึงแพ้อยู่แล้วว่าชิ wanna lose มึงทำไรว่าชิ gonna